โอเค สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อี พี ที่สิบแล้วนะครับ อี พี นะครับ ชุดราตรีกระโปรงไม่บานนะฮะ ก็จะพามาจัดการเรื่องกระโปรง อของชุดราตรีนะฮะ ให้ได้รูปทรงที่เราอยากได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรูปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ พามาดูรูปนี้นะ เรา สมมุติว่าเราอยากได้กระโปรงขยาย ขยายกระโปรงให้ดู ดู ดูบานออกดูอลังอลังขึ้นนะนะ เราจะพาทำเทคนิคง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ Command J นะฮะ แล้วก็ Command Shift X เปิดไป Liquify นะครับ โอเคดูนะครับ ผมจะลากกระโปรงตามที่ผมอยากได้นะครับ ก็ ก็ใช้เครื่องมือนี่นะฮะหน้า Forward Wrap Tool เนี่ยนะครับ แล้วก็ลาก อะไรประมาณนี้นะ จะทำคร่าวๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนก็ ไปลองดู แล้วกดโอเคไป อ่าไม่ต้องกังวลนะฮะ เรื่องพวกอะไรที่มันเบี้ยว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 พวกนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ เสร็จปั๊บเราอยากได้กระโปรงให้มันบานออกแบบนี้ แต่ส่วนอื่นที่นอกจากกระโปรงเราอยากให้คงคงอยู่อย่างเดิมนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องบานมาตามกระโปรงนะฮะ ไปนะครับดูนะครับผม ปึ๊บแล้วเราก็เลือก อ่านี่นะครับ Quick Selection นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่กระโปรงนะไป ไปเลือกที่กระโปรงนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จปั๊บกดนี่นะฮะ Add Layer Mask นะครับ รูปสีเหลืองมีวงกลมตรงกลางนะ กดปุ้มไปนะครับ โอเคไหมฮะส่วนอื่นยังกลับมาเหมือนเดิมดูรูปเต็มๆนะฮะ นี่นะครับเป็นไงครับเราก็จะได้แต่กระโปรงตามที่เราอยากได้ แต่ส่วนพื้นที่ส่วนอื่นยังคงเดิมนะดูนะฮะ อันนี้คือปิดตาและเปิดตาดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อยากได้แบบไหนกระโปรงแบบไหนทรงไหน เสกคาถาได้ภายใน สามวินาทีนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ทริคเล็กๆน้อยๆ แต่สามารถทำให้รูปสวยขึ้นเยอะนะครับ พบกันอีกที อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ